กันจอมพลัง ควงลูกเมียเปิดใจน้ำตาซึมเผยความผิดพลาดเอาเวลาครอบครัวไปช่วยคนอื่นทำชีวิตเหมือน รถไฟตกขบวน เผยแพร่ 8 พฤศจิกายน 2568 22:49 น.ปรับปรุง 8 พฤศจิกายน 2568 22:49 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ กันจอมพลัง คัมแบ็กควงภรรยา หมิวลลิตา และลูกสาว น้องหมี่เกี๊ยว เล่าความผูกพันในครอบครัวพร้อมเรื่องราวที่ทำเอาเสียน้ำตาเมื่อหมี่เกี๊ยวถามว่าป๊าป๊าไม่รักพวกเราเหรอเปิดใจผันตัวเป็นพ่อค้าออนไลน์ไลฟ์ขายของแต่กลับต้องเจอดราม่าผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 ที่มีดีเจพุทธพุทธิชัยและเป็กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ล่าสุดได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติแห่งปี Best Young Award รู้สึกยังไงบ้าง กันผมรู้สึกดีใจมากในช่วงเวลาที่ผมรู้สึกหมดกำลังใจรู้สึกไม่อยากทำแล้วไม่อยากไปต่อแล้วผมได้ถามไปที่รางวัลนี้ว่าในสถานการณ์แบบนี้คุณยังอยากให้รางวัลผมอยู่ไหมเพราะกลัวเขาจะได้รับผลกระทบไปด้วยเขาบอกว่าเขายืนยันที่จะให้ผมเพราะเขาเห็นในผลงานผมไปรับผมดีใจมากและรู้สึกอยากกลับมาช่วยสังคมเพราะรางวัลนี้ นอกจากภูมิใจมีพลังภรรยารู้สึกอย่างไรหมิวจริงๆภูมิใจในตัวเขามาตลอด เราพูดชื่นชมเขาหลังบ้านหมิวรู้สึกว่าทุกวันนี้พลังที่ขับเคลื่อนในตัวเขาคือกำลังใจหมิวจะคอยชื่นชมเขาสิ่งสำคัญคือเรามี FC ที่น่ารักคอยสนับสนุนเราตลอดไม่ว่าเราจะขายของหรือทำงานช่วยเหลือสังคมทุกคนพร้อมยืนเคียงข้างครอบครัวเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราขอบคุณทุกคนมากที่รักครอบครัวเรามาโดยตลอด หนึ่งในกำลังใจสำคัญหมี่เกี๊ยวกี่ขวบแล้ว หมี่เกี๊ยว3 ขวบค่ะ หมี่เกี๊ยวมีฐานแฟนคลับไปไหนมีคนขอถ่ายรูปแต่ตอนนี้เข้าสู่วัยทอง3 ขวบเป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยชอบสังคมหมิวมีฟีลว่าเข้าขอถ่ายรูปเขาคนที่2ที่3จะได้อยู่แต่คนที่4ที่5จะอิดออดงอแงบ้างมีคนเข้าใจและไม่เข้าใจด้วยก็ฝากรายการนี้แล้วกันบางทีอาจควบคุมอารมณ์เด็กไม่ได้แต่ใจหมิวกับพี่กันยินดีให้ทุกคนถ่ายเลยแต่ตัวน้องอาจยังเล็กอยู่อาจไม่เข้าใจเหมือนเราก็อยากให้ FC ใจดีกับเรานิดนึงถ้าเป็นไปได้พวกเราก็อยากถ่ายกับทุกคนแหละค่ะ กันอย่างผมถ้ามีคนรอถ่ายรูปก็จะพยายามให้ถ่ายทุกคนเพราะเขารักผมก็จะบอกหมี่เกี๊ยวให้เขาถ่ายกับทุกคนพยายามปรับตัวเดี๋ยวน่าจะปรับตัวได้มากขึ้น ตอนนี้เป็นแฟน love ว่า7-11ชอบอะไรในเซเว่น หมี่เกี๊ยวนมเปรี้ยว กันมีเหตุผลอื่นอาจมีของแถมเป็นของเล่นเยลลี่หัวเราะหมิวประเทศไหนมีเซเว่นเข้าหมดถ้าอย่างอื่นไม่ค่อย love เท่าไหร่ สไตล์การเลี้ยงแบบไม่ spoil มีตีด้วยหมิวอันนี้แล้วแต่บ้านเนอะแต่สำหรับหมิวเราต้องให้เหตุผลกับเขาก่อนบางทีถ้าเราคุมเขาไม่ได้อารมณ์ตอนนี้เขาไม่ค่อยฟังเหตุผลเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเวลาเขาทำใครหมิวจะทำให้เขาเห็นเลยถ้าเขาทำคนอื่นพี่ป้าน้าอาหมิวก็จะตีเขาแล้วบอกว่าเนี่ยน้องทำคนอื่นคนอื่นก็เจ็บแต่พอตีน้องๆก็เจ็บน้องจะไม่ชอบ ฉะนั้นน้องก็อย่าไปทำกับคนอื่นเหมือนทำให้เขาเห็นผลเลยว่าสิ่งที่เขากระทำเขาต้องเจออะไรทีนี้เขาก็จะสะอึกรู้สึกผิดร้องให้กลบเกลื่อน ใครดุว่ากัน หมี่เกี๊ยว ไม่กลัวใครเลยหมิว หัวเราะ ใครใจดีกว่ากัน หมี่เกี๊ยว หมามี หน้าเหมือนใคร หมี่เกี๊ยว เหมือนป๊าป๊าเหมือนหมาม้า เด็กวัย3 ขวบเริ่มฉายแววไปทางไหนบ้างชอบเต้นหรือการแสดงหรือนางงาม หมิว หมิวว่าถ้านางงามยังไม่ชัดค่ะ แต่ที่แน่ๆชอบร้องเพลงชอบเต้นแน่นอนเต้นนี่ชอบมากต่อให้ร้องให้อยู่ก็จะหยุดเลยถ้าเป็นเพลงโปรดเขาชอบเพลงตืดๆฮิปฮอป EDM จะชอบมากตอนนี้ชอบเพลงโซดาป๊อป ตอนท้องคุณแม่ทำยังไงลูกถึงสดใสหมิว คนอื่นอาจฟังโมซาร์ทช้าๆเบาๆแต่หมิวชอบฟัง EDM ฮิปฮอปหรือเพลงแนวตืดๆหน่อยพอเขาคลอดมาเขาก็ชอบแบบนั้นจริงๆนะคะชอบเพลงที่แม่ให้ฟังตอนท้องฟังปุ๊บไม่ไหลก็ขาต้องกระตุกนิดนึง ล่าสุดหมี่เกี๊ยวพูดกับพี่ๆเองว่าหนูอยากไปเรียนเต้นหมิว ใช่ค่ะขอหมิวก่อนว่าอยากเรียนเต้นแต่เผอิญเขาจะรับประมาณอายุ3 ขวบครึ่งแต่เขายังไม่ถึงก็เลยยังไม่ได้ส่งไปตอนนี้เขา3 ขวบ1 เดือนอาจส่งไปสัก3 ขวบครึ่งให้เขารู้เรื่องกว่านี้ หมี่เกี๊ยวมีอาชีพในฝันอยากเป็นอะไร หมี่เกี๊ยว ดับเพลิงหมิว บางวันก็อยากเป็นไรเดอร์ส่งของเขาจะชอบมากเขามีเสื้อเป็นไรเดอร์แต่ละแบรนด์ในบ้านบางวันก็อยากเป็นดับเพลิงแล้วแต่อารมณ์ค่ะ ปลูกฝังให้ลูกได้รู้จักช่วยเหลือคนด้วย กันหมี่เกี๊ยวเด็กๆเขาลงพื้นที่กับผมสมัยก่อนไปลำปางเขาก็ไปด้วยเราทำเคสช่วยเด็กหมี่เกี๊ยวก็ไปเล่นกับเด็กที่เราไปช่วยเขาก็ซึมซับและอย่างที่เขาบอกอยากเป็นดับเพลิงเขาก็รู้ว่าเราทำงานช่วยเหลืออยู่ดีๆเขาอยากทำดับเพลิงได้ไงอย่างหน้างานเขาก็ไปให้กำลังใจหมิว จริงๆตั้งแต่ในท้องก็พาไปตระเวนท้องแก่ก็ไปทะ